สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมได้รับ เป็นจดหมายเหมือนซองจดหมายนะคะ แต่ข้างในก็มีเมล็ดพันธุ์ ผัก หรือว่าพืชต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เพราะว่าตอนที่มาไปรษณีย์มาส่งให้ถุงก็แตกแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้เป็นของป้าส้มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าป้าส้มส่งอะไรมาให้มั่งนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปรษณีย์มาส่งให้ก็ซองมีรอยเจาะฉีกแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ อัญชันเทพรัตน์ ไพลินนะคะ ส่วนอันนี้ ดาวในร้อยเป็นเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ดาวในร้อย แล้วก็ชมจันทร์นะคะ ส่วนอันนี้เป็นเมล็ดฟักทองนะคะ เมล็ดฟักทอง เมล็ดฟักทองพื้นบ้านนะคะ ลูกกลมๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะ ปลูกนะคะ ก็ขอบคุณป้าส้มนะคะ ก็ไม่รู้ว่าป้าส้มส่งอะไรมาให้บ้างนะคะ แต่ที่รู้ๆก็คือ ซองเขาฉีกขาดนะคะ ฉีกขาดเป็นรูมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าป้าส้มส่งอะไรมาให้บ้างนะคะ ยังไงป้าส้มก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ อันนี้นกยุงไทยเหลือง อันนี้เป็นฝักนกยุงไทยเหลืองนะคะ ส่วนอันนี้เป็นนกยุงไทยสีแดงนะคะ ก็ขอบคุณป้าส้มนะคะ ทั้งหมดเลยก็ได้มา5ซอง ได้มา5ซองนะคะ ก็มีที่ปนกันมาก็คือเม็ดอัญชันกับ ดาวในร้อยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอัญชันเทพรัตน์ไพลินนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเมล็ดฟักทองนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเมล็ด นกยุงไทยนะคะ ที่มีดอกสีเหลืองกับสีแดงนะคะ ก็ขอบคุณป้าส้มนะคะ มาณโอกาสนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ